เพลงโปงลางสะออนกันนะคะ ในเวอร์ชัน สองพันสิบเอ็ด ในระดับที่น้ำกำลังจะท่วมในประเทศไทยในวันนี้กันค่ะ เอาละค่ะ พี่อีทดูความแตกต่างของพี่อีทนะคะ พี่อีทสุดหล่อของเราในวันนี้ต่อด้วยลูลูที่หน้าตาและหุ่นลักษณะคล้ายกันมาก และโดยเฉพาะลาล่านั่นเองค่ะ ดูสิคะ เหมือนกันอย่างกะแกะเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังเพลงกันเลยค่ะ
ปาโท
Oh no. Yeah. ปฏิโท อยากจะเด่น ที่ดังขับฟ้า ใยมาลายกับใยสเปีย หรือจะบียองเซ่เข้ามา ไม่ยอมถอย ฝึกสเต็ปฝึกทำตูตูเอาให้บูมให้บึ้มกว่าใคร
เอา ตูมตูม พูดพูดไม่ชะกว่าใคร
ฝรั่งยังจอ
ยังจ่อย
อเมริกาไปทั่วทั่วโลกเขาคอยเขาคอยสยาม
<laughs>
อยากจะเด่น หยุดเลยเจอ ponglang โกไทยแลนด์แค่นี้ก็พอ ขี้เกียจไปไหน ยายมาลายยายสเปียเจลบียองเซ่ละบาย ไม่เอาแล้ว
เป็นอารมณ์เป็นวิญญาณซึมลงในสายเลือดแน่
โอ้ อีแล้ว เด็กแนว
แนวภาคอีสาน
แนวภาคอีสาน
ดนตรีไทยโดยคนไทยทำให้คนทั้งชาติเบิกบาน
เบิกบานโว้ย
เสียง
ฉันดูตัวกลัวก็เพราะความจริง
แค่บางสิ่งเหมาะกับการเอา
คลิปนี้นะคะอ่าเป็นคลิปที่ยังไม่จบนะคะ ทุกคนคงจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคลิปถึงยังไม่จบ ทำไมเพลงไม่จบ ก็เพราะว่าดีเจเหนื่อยที่จะตัดต่อนะคะ และคลิปนี้ตัดต่อโดยดีเจ papa jung นั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ